สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแจ้งแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ว่าคุณปู่กับคุณย่าท่านได้ติดโควิดแล้วนะพ่อเนาะ
ครับผม
ติดโควิดแล้ว เมื่อวานนี้นะคะพ่อควานแม่ควานเอาชายเพิ่มไปขายของที่บ้านคุณปู่กับคุณย่านะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้สัมผัสท่านไม่ได้ไปคลุกคลีอะไรกับท่านเลยนะคะ เพราะว่าเห็นอาการของท่านไม่ดี เป็นไม่สบายเป็นไข้นะคะ ก็เลย ท่านก็กลัวเนาะ
ครับท่านท่านก็กลัวก็ไม่ให้ไม่ให้เข้าไปใกล้นะครับ ก็อยู่คนอยู่คนละที่นะครับ เพราะว่าพวกผมก็ก็ขายของอยู่คนละที่นะครับ
อยู่ข้างหลังบ้าน
ครับอยู่ข้างหลังบ้านแล้วท่านก็บอกว่าอย่ามาใกล้ครับบอก
เพราะว่าพ่อควานแม่ควานก็เพิ่งกักตัวมาเหมือนกัน
ครับเพราะว่าผมก็โดนกักตัวมาสิบวันนะครับ
ท่านก็กลัวเนาะพ่อเนาะ
ครับแต่ว่าผมก็เคยบอกให้ท่านแล้วว่าให้ไปตรวจมาก่อนนะครับนะครับให้ตรวจก่อนท่านก็คงจะไม่มีเวลานะครับ
ตรวจแล้วแต่ไม่เจอก่อนหน้านี้
ครับ
ตรวจแล้วแต่ไม่ติดนะคะ พอหลังๆมาก็มีอาการก็เลยตรวจใหม่ก็ติด แต่ว่าพ่อควานกับแม่ควานก็ไม่ได้กักตัวนะคะ ไปหาชายเพิ่มธรรมดาไปหา ไปให้ช้างกินน้ำกินอะไรเหมือนเดิม ตอนนี้คุณปู่กับคุณย่าก็ไปอยู่ที่ เขาไปรับอยู่ที่ที่พัก ที่พักแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวทาง
ทาง
ทางหน่วยงานเขาจะจัดการนะพ่อเนาะ
ครับผมทางหน่วยงาน
ทางอสม
ครับทางอสมเขาก็จะจัดการครับผม
ก็บอกแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะว่าพ่อควานแม่ควานก็ไม่ไม่ใช่เสี่ยงสูงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปสัมผัสอะไรท่านเลยเนาะพ่อเนาะ
ก็เมื่อวานนี้ก็กินข้าวก็กินกินกินคนละที่นะครับ
กินคนละที่
ครับผม
แล้วก็เอาชายเพิ่มไปไปขายของก็ไปถึงก็ประมาณสิบสิบโมงกว่าสิบเอ็ดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับเกือบเที่ยงครับ
จ้าแล้วก็ขายตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงหกโมงเย็นนะคะ ก็ไม่ได้ไปคลุกคลีอะไรกับท่านเลย ก็เลยนะคะ ก็เลยไปบอกมามาบอกแม่ๆในคลิปนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ไลฟ์สดไปแล้วทีนึงนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปบอกแม่ๆอีกที ตอนนี้ก็จะขึ้นรถนี่จะไปหาชายเพิ่มนะคะ นี่จะไปหาชายเพิ่ม
ครับผมก็จะไปหาชายเพิ่มนะครับ ก็จะพาชายเพิ่มเดินออกกำลังกายครับ
ก็ ทำตัวปกตินะคะแต่เจจะพยายามไม่ไปคลุกคลุกคลีกับควานควานเนาะพ่อเนาะ ก็ save ตัวเองไว้ก่อน
ครับผม
เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวก็อีกมัน เอ่อสองสามวันนี้ก็จะเช็คอีกนะครับ ตรวจร่างกายนะครับ
นะคะก็ ก็ไม่ไม่ไม่ไปคลุกคลีกับควานควานดีกว่า save ตัวเองไว้
ครับผม
เพื่อสบายใจทั้งสองฝั่งสองฝ่าย
ครับให้สบายใจทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบว่าระแวงนะครับ
แต่ก็เป็นห่วงคุณปู่กับคุณย่ามากๆท่านอายุเยอะแล้วตอนนี้นะคะ
เพราะท่านอายุเยอะแล้วนะครับ
ก็เอา เขา มาตรวจปอด นะคะตอนนี้ก็ ทางอสมนะคะก็ก็จัด
ทางอนามัยนะครับ
ค่ะเขาให้มาตรวจ คัดกรองที่โรงพยาบาลตรวจ มาตรวจปอด แล้วนะคะตอนนี้ ก็มีแต่โทรมาคุยกับท่าน โทรมาถามข่าวท่านว่าท่านเป็นยังไง โทรไปแล้วเมื่อเช้านี้ท่านบอกว่าไม่เป็นอะไรนะคะท่านบอกว่าอาการก็ เป็นไข้ธรรมดาเนาะพ่อเนาะเจ็บคอเจ็บอะไรธรรมดาเนาะ
ครับผม ก็อาการปกตินะครับ ไม่มีอะไรก็มีเป็นไข้ธรรมดา
ก็กลัว ว่าเออทำไมหน้ายมหน้าหำไม่กักตัวอีกเนาะจะเอาไปติดควันควานหรือเปล่า นะคะก็เลยทำคลิปแจ้งแม่ๆไปเลยนะคะว่า ไม่ไม่ต้องกังวลนะคะแม่จ๋าเนาะพ่อเนาะ ก็
ครับผม
พ่อควานแม่ควานก็ไม่ได้ไปคลุกคลีอะไรกับท่านเมื่อวานนี้เพราะว่าดูอาการของท่าน แล้วท่าน ไม่สบาย แล้วท่านเองก็กลัวพ่อควานแม่ควานเช่นกันท่านบอกว่า ลูกชายกับลูกสะใภ้จะเอาเชื้อไปไปแพร่ให้ท่านหรือเปล่าเนาะที่ว่า
เพราะว่างานของท่านก็เยอะ ครับ
ท่านไปงานบ่อย
ครับ งานอย่างไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ งานมงคล งาน อะไรนี้ท่านจะเขาจะจองนะครับ จองคิวท่านเยอะเลย แต่ละเดือนนะครับ
อืมเนาะแต่ก็ทำยังไงก็ต้องให้ท่านดูแลสุขภาพก่อน
ครับ ช่วงนี้ก็ต้องให้ เอ่อ เว้นวรรคก่อนนะครับ เว้นวรรคก่อน
ตอนนี้ก็ซื้อนะคะซื้อวิตามินซีนะพ่อยกขึ้นมา เดี๋ยวจะเอาไปให้ท่านแล้วก็โทรถามท่านว่าท่านอยู่ที่ไหน นี่นะคะวิตามินซีนมนะคะแล้วก็ส้มเขียวหวานจะเอาไปให้ท่านทานนะคะเพราะว่าวิตามินซีนี้ จะต้านได้เขาว่ามาอย่างนั้นนะคะเนาะ
ครับผม
ก็เลย คุณพ่อของแม่ควานนะคะตอนที่ท่านติดอยู่ไปอยู่ที่วัด อยู่ที่กักตัวก็เช่นกันแม่ควานก็ซื้อวิตามินซีนมอะไรอย่างนี้ไปให้ท่านจนเดี๋ยวนี้ท่านก็ดีขึ้นแล้วแต่ท่านก็ยังไออยู่นะคะ แต่คุณพ่อของแม่ควานท่านไม่ได้ตรวจตรวจปอดนะคะคุณหมอไม่ได้ส่งไปให้ตรวจปอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวก็ไปตรวจก็ได้ พาไปตรวจก็ได้
อาจจะเป็นเพราะว่าอาการไม่เหมือนกันพ่อ อาการไม่เหมือนกัน คุณปู่กับคุณย่าท่านอาจจะเหนื่อยล้า แต่คุณพ่อของแม่ควานท่านบ่เมื่อยบ่ล้าปานใด
ครับ อาการก็ไม่เหมือนกันครับผม
เนาะ
ถ้าถ้าถ้าเป็นอาการไม่ค่อยดีคุณหมอเขาก็จะให้มาเช็คก่อนนะครับ แล้วแล้วแต่แล้วแต่แต่แล้วแต่ภูมิคนของคนครับ แต่ละแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
อันนี้ทำคลิปแจ้งแม่ๆนะคะเนาะว่าพ่อควานแม่ควานก็เข้าไปหาใช้เพิ่มได้นะคะ แต่จะพยายามหลีกเลี่ยงกับควานควานไม่ไม่ไม่ไปคลุกคลีดีกว่า ต่างคนต่างสบายใจทั้งสองฝ่ายเนาะ
ครับผม
พ่อควานสู้ๆพ่อสู้ๆเราต้องผ่านไปด้วยกันนะพ่อนะ
สู้ ครับผม
ทำยังไงได้ในเมื่อมันเกิดมาแล้ว เราต้องเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน <laughs> พ่อควานยานบ่
ผมไม่ไม่กลัวครับ เป็นธรรมดา อะไรจะเกิดก็เกิด
เฮ็ดจังไดเนาะพ่อเนาะแต่สิ่งที่ยานที่สุดคือน้องหนุ่มเพราะว่าน้องหนุ่มไม่ได้ฉีดวัคซีน
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวเล็กด้วยยานแห้ง แต่ว่าก็ต้องพยายาม save เจ้าของเลยค่ะพี่น้อง
เราไม่อยากให้เกิดหรอก แต่ว่ามันเกิดแล้วก็ต้องรักษานะครับ
เพิ่นว่าบ่บ่ค่อยร้ายแรง แต่คุณหมอบอกว่า พูดถึงว่าไม่ร้ายแรงก็ร้ายแรงเหมือนกัน ถ้าเข้าปอดและจะกินปอดก็จะอันตรายเหมือนกัน คุณหมอพูดมาอย่างนี้
หมอก็บอกว่า เอ่อ ถ้าถ้าคนที่เป็นแล้ว จะทำให้เสื่อมหลายอย่าง จากหนึ่งถึง
ปอด
หนึ่งสองสามสี่ห้าเงี้ย
เสื่อมคืออะไรคือ
เราเราเคยเราเคยแรง
ร่างกายร่างกาย
ร่างกายเคยแรงใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าเงี้ยเคยแรง ก็จะเหลือหนึ่งสองสามเงี้ยไอ้ที่สี่ห้าก็หายไป
แข็งแรงความแข็งแรงใช่ไหมพ่อควาน
ครับความความแข็งแรงจะน้อยลง
อ๋อ เป็นตาย้านคือกันเด้ล่ะค่ะเนาะ
ครับ ก็พยายามพกเจลแอลกอฮอล์ครับ ทามือทานี่นะครับ
ก็ แม่นก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้พ่อควานแม่ควานก็ทานวิตามินซีอยู่เช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ น้องหนุ่ม
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็จะเอาของไปให้คุณพ่อกับคุณแม่ แต่ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านอยู่ที่ไหนยังยังอยู่ที่ท่านยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ ยังเช็คปอดอยู่นะคะคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อที่เขามาเป็นกำลังแรงใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครอบครัวน้องเพิ่มเพิ่ม Channel ในด้วยจ้า
ขอบคุณครับ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีจ้า